หลายๆท่านอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นออกรถ เก้าพัน บาทสำหรับร้านเซลไบค์พระรามสองของเรานะครับแต่จะดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้คุณใช้เงินออกรถ เก้าพัน บาทและคุณได้รถที่เป็น Limited Edition ผลิตมาเฉพาะปี
คลิปวิดีโอที่คุณกำลังจะรับชมต่อจากนี้จัดทำขึ้นเพื่อประกอบการขายรถของร้านร้านเซลไว้พระรามสองอาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมหรือกิริยามารยาทที่ไม่ดีต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
กราบสวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับเข้าสู่channel ของร้านเซลไบค์พระรามสองครับวันนี้นะครับผมยังอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับรู้กันอยู่แล้วว่าร้านเซลไบค์พระรามสองของเรานะครับสามารถเป็นเจ้าของรถนะครับผมเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบเรียงเสียงหวานได้ในราคาออกรถเพียงแค่ เก้าพัน บาทนะครับแต่วันนี้ครับผมอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปเลยว่ามันจะดีกว่าไหมครับถ้าเราใช้เงินออกรถ เก้าพัน บาทและได้รถที่เป็นตัว Limited Edition ผลิตเฉพาะปีนะครับกับเจ้าคันนี้เลยครับผม Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบหก โครงแดง ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับตัวรถนะครับนอกจากเป็น Limited Edition ผลิตเฉพาะปีแล้วคันนี้นะครับยังให้ของแต่งมาค่อนข้างที่จะเยอะจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวเบาะแต่งหรือชิ้นงานคาร์บอนที่เป็นเพียวคาร์บอนนะครับ
Okay.
คันนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอนนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงในส่วนของแต่งต่างๆมีอะไรมาให้บ้างและที่สำคัญนะครับราคาจัดจำหน่ายและตารางการดาวผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูพร้อมกันในคลิปเต็มครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวเซลไว้พระรามสองนะครับในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปและหารถใหม่ๆราคาโดนๆมานำเสนอนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเจ้าคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับผม ก่อนที่จะไปดูรีวิวตัวรถคันนี้กันแบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้านเซลแวบรามสองครับรถทุกคันที่เราลงขายนะครับต้องขออนุญาตเรียนแจ้งราคากันก่อนเลยเพื่อให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อรถกับทางร้านเซลไว้พระรามสองของเราได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม
ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบหก โครงแดงคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนครับงวดละ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ สามพันเก้าร้อยสี่สิบหก บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับฟรีค่าดำเนินการครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่นะครับ เก้าพัน บาทจบทุกขั้นตอนครับ
ได้ทราบในส่วนตัวราคานะครับและได้ฟังในส่วนของตารางการดาวผ่อนกันไปแล้วนะครับพี่ๆท่านใดที่รู้สึกว่าคันนี้ชอบถูกใจนะครับฝากกดไลค์ให้พวกเรานิดนึงนะครับแต่พี่ๆท่านใดที่รู้สึกว่าคันนี้ใช่โดนใจให้กดโทรเข้ามาได้เลยนะครับเช่นเคยครับผมยินดีรับสายและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาชมกับรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบเต็มๆเลยในส่วนอันดับแรกเช่นเคยครับผมขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมในส่วนตัวเลขไมล์ตัวรถกันก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงครับเลขไมล์ของเจ้าตัวนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย กิโลนะครับย้ำนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย กิโลตัวนี้นะครับทางร้านเราการันตีไมล์แท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับที่สำคัญนะครับนอกจากในส่วนของเลขไมล์ที่ให้มาน้อยแล้วคันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์นะครับสดมากๆจบสุดๆการันตีให้เลยในส่วนตัวของเหลวต่างๆทางร้านเซลแวร์พระรามสองของเราเปลี่ยนถ่ายและ service ให้เรียบร้อยเอาไปนะครับใช้งานกันยาวๆได้เลยครับผม
เซลไบค์พระรามสอง
มาไล่ดูในส่วนของสีสันของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับผมซึ่งคันนี้ผมบอกได้เลยว่าตัวรถนะครับผมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักสวยงามพร้อมใช้ตำหนิตัวรถมีแค่รอยขนแมวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสีที่ให้มาตัวนี้นะครับเป็น Limited สีดำโครงแดงนะครับที่ผลิตในส่วนของตัวปี สองพันสิบหก เท่านั้นอาจจะมีในส่วนตัวจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด บ้างนะครับแต่ตัวรถนะครับโฉมนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก เท่านั้นนะครับนอกจากนี้ครับผมจะมีในส่วนตัวโครงแดงและโครงขาวนะครับให้มาสองตัวนะครับเป็นสองสีซึ่งจะมีทั้ง ซี บี และ ซี บี อาร์ นะครับตัวนี้แล้วแต่ความชอบและการใช้งานของแต่ละท่านเลยมาไล่ดูในส่วนตัวชุดของแต่งกันบ้างดีกว่าครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่าเจ้าคันนี้นะครับของแต่งให้มาครบจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับผมขออนุญาตเริ่มต้นนะครับในส่วนตัวชุดด้านหน้าก่อนเลยไล่มานิดนึงครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดชิวหน้าแต่งทรงหัวใจสีสโมกนะครับพร้อมกับขายึดชิวตรงรุ่นให้ตัวรถนะครับดูมีมิติดูโฉบเฉี่ยวดุดันมากขึ้นนะครับผม นอกจากนี้ครับในส่วนตัวกรอบเรือนไมล์ที่ให้มาตัวนี้ก็เป็นงานคาร์บอนอีกเช่นกัน ตัวนี้นะครับผ้าคาร์บอนสวยเป็นผ้าคาร์บอนแท้นะครับ ซึ่งในส่วนตัวชิ้นงานคาร์บอนเจ้าคันนี้ให้มาจัดเต็มจริงๆครับ นอกจากในส่วนตัวกรอบไมล์นะครับไล่มาดูในส่วนตัวครอบถังครับ ตัวนี้นะครับครอบถังกันรอยที่ให้มาตัวนี้ก็เป็นงานคาร์บอนแท้อีกเช่นกัน ตัวนี้เป็นงาน pure คาร์บอนนะครับป้องกันตัวถังจากริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นนะครับจากหัวเข็มขัดหรือกระเป๋าคาดเอวต่างๆ หรือแม้กระทั่งการวางหมวกกันน็อกบนถังตัวนี้ save ตัวถังได้ดีมากๆนะครับ
เซลไบค์พระรามสอง
ไล่มาดูในส่วนตัวด้านหน้าครับผมยังอยู่กันในส่วนตัวชิ้นงานคาร์บอนนะครับซึ่งตัวนี้ให้มาเต็มๆหล่อๆดุๆครับเป็นในส่วนของตัวบังโคลนหน้าคาร์บอนครับตัวนี้นะครับเป็นงาน pure คาร์บอนอีกเช่นกัน ตรงรุ่นสำหรับ ซี บี หกห้าศูนย์ โดยเฉพาะผ้าคาร์บอนสวยนะครับไม่แตกลายงาไม่ด่างไม่ซีดนะครับนอกจากนี้ครับผมอีกสามชิ้นด้านหลังครับมาดูในส่วนตัวชุดปิดไฟท้ายด้านบนรวมถึงจับหลังตูดหลังตัวนี้ที่ให้มานะครับก็เป็นงานคาร์บอนอีกเช่นกันครับแต่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเดิมหุ้มคาร์บอนนะครับซึ่งคาร์บอนนะครับสวยๆอีกเช่นกันนะครับไล่มาอีกนิดนึงครับในส่วนตัวด้านล่างครับผมยังไม่จบเพียงแค่นี้ในส่วนตัวชิ้นงานคาร์บอนนะครับในส่วนตัวชุดบังโคลนด้านในนะครับและบังโซ่ของตัวนี้ที่ให้มานะครับก็เป็นงานคาร์บอนนะครับผ้าคาร์บอนแท้ชิ้นเต็มดุดันอลังการสุดๆนะครับเรียกว่าหล่อๆได้ไปพร้อมใช้พร้อมขี่พร้อมเท่ครับ ไล่มาดูของแต่งกันต่อครับถัดจากในส่วนตัวชิ้นงานคาร์บอนต่างๆของตัวรถกันไปแล้วนะครับมาดูในส่วนตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์กันบ้างครับในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ของเจ้าคันนี้ที่ให้มานะครับจะเป็นในส่วนตัวงาน ซี เอ็น ซี ครับสีดำตัดแดงนะครับตัวนี้เป็นของ Racing Power ตรงรุ่นนะครับสามารถปรับตั้งระดับได้ถึงหกระดับให้ผู้ใช้ผู้ขับขี่นะครับเลือกปรับตามความชอบความเหมาะสมตามการใช้งานได้เลยนอกจากในส่วนตัวชุดก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับใกล้ๆกันตัวนี้จะเป็นในส่วนตัวชุดกระจกปลายแฮนด์แต่งครับตัวนี้ของ X-Max นะครับตรงรุ่นนะครับมาหล่อๆมองเห็นชัดเจนไม่สั่นไม่หลอกตานะครับไล่มาอีกนิดนึงครับผมในส่วนตัวเบาะมาดูที่เบาะกันบ้างครับเจ้าคันนี้นะครับเรียกว่าเสริมความโดดเด่นนะครับผมโฉบเฉี่ยวให้ตัวรถและดูมีมิติดูทรงสปอร์ตมากขึ้นจะเป็นในส่วนตัวเบาะตัวนี้นะครับที่ให้มาเป็นเบาะสปอร์ตนะครับทรงสองตอนแต่จริงๆตัวนี้เป็นแบบเบาะตอนเดียวยาวนะครับทำมาเป็นสองตอนเฉยๆขออนุญาตถอดเบาะให้ดูนิดนึงนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเบาะตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับจะเห็นว่าไม่มีการตัดมาเลยนะครับผมทำมาในส่วนตัวฟองน้ำด้านบนนะครับเสริมมาให้หนามากขึ้นให้ตัวด้านหลังนะครับดูเป็นตูดมดที่สำคัญนะครับนั่งสบายมากๆทั้งคนขี่และคนซ้อนครับผมขยับมาด้านหน้าอีกนิดนึงครับเกือบลืมไปเลยนะครับจะเป็นในส่วนตัวชุดกาดหม้อน้ำแต่งครับตัวนี้นะครับกาดหม้อน้ำที่ให้มาเป็นกาดหม้อน้ำงานมีเนียมตรงรุ่นขนาดใหญ่ครับตัวนี้นะครับ save หม้อน้ำกันหินกระเด็นหรือวัสดุต่างๆกระเด็นเวลาที่เราออกทริปใกล้ๆขี่ในความเร็วสูงๆนะครับตัวนี้ save หม้อน้ำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ
เซลไบค์พระรามสอง
ในส่วนของแต่งนะครับยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับผมไล่มาที่ด้านหลังกันนิดนึงดีกว่าครับในส่วนตัวด้านหลังครับเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งตรงรุ่นนะครับตัวนี้ยึดแข็งแรงเข้ากับหูยึดเดิมทุกจุดนะครับแต่ข้อเสียตัวนี้นิดนึงนะครับคือไม่สามารถพับเก็บได้นั่นเองครับไล่กลับขึ้นมานอกจากในส่วนตัวท้ายสั้นแล้วในส่วนตัวไฟท้ายนะครับเจ้าคันนี้ยังมาพร้อมกับไฟท้ายแต่งทรงมัดแต่งแบบ แอล อี ดี ซึ่งตัวนี้นะครับหล่อๆนะครับมองเห็นชัดเจนที่สำคัญตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับไล่มาอีกนิดนึงครับผมในส่วนของไฮไลท์ของตัวรถที่ผมบอกได้เลยว่าขาดกันไปไม่ได้สำหรับรถสี่สูบเรียงเสียงหวานๆนะครับต้องมาพร้อมกับท่อแต่งเป็นที่รู้กันแน่นอนอยู่แล้วซึ่งเจ้าคันนี้ครับผมมาพร้อมกับท่อแต่งทรง เอส ซี Project ปากคาร์บอนซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เสียงโหดดุดันมากๆนะครับนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับชุดกันร้อนท่อที่เป็นงานสแตนเลสตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีเสริมความดุดันให้กับตัวท่อดูเต็มดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมไล่มาดูในส่วนตัวชุดยางหน้าและยางหลังกันบ้างครับสำหรับท่านใดนะครับที่กังวลในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับเจ้าคันนี้ไม่ต้องห่วงครับในส่วนของตัวยางหน้าและยางหลังตัวนี้นะครับดอกยางยังเต็มอยู่นะครับหน้ายางยังไม่แข็งพร้อมใช้นะครับพร้อมขี่พร้อมเอาไปลุยทริปและสาดโค้งกันได้เลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผมและ test ระบบไฟและที่สำคัญไปฟังเสียงท่อกันนะครับว่ามันจะดุดันเร้าใจขี่มันขนาดไหนนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถนะครับผมรวมถึงการ test ระบบไฟฟังเสียงท่อเสียงเครื่องของตัวรถคันนี้พร้อมๆกันนะครับในส่วนอันดับแรกครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกุญแจนะครับ test ระบบไฟตัวรถกันก่อนเลยครับผม เสียงอาจจะรบกวนนิดนึงนะครับพอดีแถวร้านมีก่อสร้างสะพานนิดหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจครับ โอเคครับในส่วนตัวระบบไฟนะครับเริ่มต้นในส่วนตัวไฟเลี้ยวครับตัวนี้เปิดเป็นพาหมากให้ดูนะครับสี่ดวงหน้าหลังตัวนี้ติดครบไฟสูงนะครับบอกครบครบครับผมนอกจากนี้ครับเสียงแตรครับ ตัวนี้แตรดังปกตินะครับผมนอกจากนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นตัวบอก เอ บี เอส นะครับเมื่อไหลออกตัวไปตัวนี้ไฟ เอ บี เอส จะดับครับตัวนี้เป็นแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับผมเมื่อสตาร์ทรถก็จะหายไปครับเดี๋ยวมาสตาร์ทรถเลยครับผมขออนุญาตนะครับ โอเคครับหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับเป็นบอกรอบเครื่องยนต์นะครับผมเดี๋ยวเบิ้ลนิดนึง หน้าปัดบอกรอบปกติครับไปวนดูรอบคันกันครับ ระบบไฟครบนะครับสีสันสวยงามมากอย่างที่แจ้งไว้เลยคันนี้ ในส่วนของจานดิสนะครับคันนี้นะครับสวยๆครับ สุดๆครับ รอบเดินเบานิ่งๆเงียบๆเครื่องไม่ดังไม่หอนนะครับ สีโครงแดงนะครับตั้งแต่ดูนะครับผม ด้านล่างไล่มาเลยตัวนี้นะครับผมสีโครงแดงสวยครับโอเคมาฟังเสียงท่อกันบ้างดีกว่าครับขออนุญาตเปิดเครื่องนิดนึงนะครับ พอพอครับผมเมื่อกี้ลืมแจ้งไปนะครับ ในส่วนตัวพักเท้าด้านหลังตัวนี้เป็นพักเท้าแต่งของไลท์เทคนะครับ พับกลางออกได้ครับผม ไปดูด้านหลังกันครับ คาร์บอนเงาๆครับ ไฟครบทุกจุด ตัวยางสวยนะครับ ด้านหลังโซ่สเตอร์เหลือเยอะครับ พร้อมใช้นะครับ ตัวโช้คหน้าหลังนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดสวยงามจริงๆครับคันนี้ ไฟครบครบครับ ตัวเบาะนะครับ นั่งสบายแน่นอน ฟองน้ำหนาครับ ตรงรุ่นนะครับผม ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนตัวเครื่องยนต์ครับผม ปิดระบบไฟนิดนึง โอเค ดับ off run ครับ ทำงานปกติครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ โครงแดง Limited ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมครับผมของแต่งต่างๆ รวมถึงราคารถและตารางการดาวน์ผ่อนนะครับ สามารถกดดูเพิ่มเติมครับผมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อน เช่นเคยครับผมฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ติดตามกันไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับรถรุ่นอะไรและราคาจะเด็ดดวงขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลากันไปก่อนครับผมขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีครับ